สวัสดีครับทุกท่านครับพบกับทรงผมเด็ดๆเพชรดีไซน์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาเผยเทคนิคการตัดทรงผมนักเรียน แบบง่ายๆและถูกต้องนะครับพร้อมแล้วไปชมกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับแบ่งเส้น ไกด์ไลน์นะครับหางคิ้วซ้ายไปขวาแบบนี้ครับ ผมใช้วิธีเอียงปัตเตอร์เลียนนะครับเพื่องานเฟดจะเกิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติแบบนี้ ต่อไปขั้นตอนที่2ครับผม ไถตีนผมขึ้นไปเนียนเท่าที่จะเนียนได้นะครับ เทคนิคของผมจะใช้ปัตเตอร์เลียนเล็กตัวนี้นะครับเป็นการไถผม ซึ่งจะ เก็บผมได้ละเอียดมากนะครับสำหรับปัตเตอร์เลียนเล็กตัวนี้ลองไปใช้ดูนะครับ เทคนิคการไถปัตเตอร์เลียนเล็กตัวนี้นะครับต้องเดินครึ่งหน้าของปัตเตอร์เลียนแบบนี้อย่าไปไถเต็มหน้านะครับ ขั้นตอนที่3ครับ ใช้รองเบอร์2ไถข้างบนนะครับครึ่งศีรษะนะครับ ครึ่งศีรษะก็คือ เอาหูเป็นเกณฑ์แบบนี้ไถลงมาด้านหลังแบบนี้นะครับ เอาหลักเอาวิธีนี้ไปใช้ไปตัดให้ลูกหลานได้เลยนะครับสำหรับลูกศิษย์ผมที่กำลังเรียนการตัดทรงผมนักเรียนอยู่นะครับผมเชื่อว่าถ้าดูคลิปนี้จบนะครับตัดเป็นทุกคนแน่นอนนะครับ ขั้นตอนที่4นะครับ ผมก็ยังใช้เบอร์ 2 เบอร์เดิมนะครับ แต่ว่าเราจะไถไปด้านหน้าแบบนี้ตรงๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปหักลงไปหาคิ้วนะครับ แล้วก็เอามือเนี่ยดันหน้าผากไว้ 1 ไม่ให้เศษผมตกไปหาตาของน้องนะครับ แล้วก็ผมก็จะตรงไปปัตเตอร์เลียนตรงแบบนี้ อย่าไปทิ่มลงไปด้านหน้าผากนะครับ ขั้นตอนที่ 5 ใช้เบอร์ 0.5 ไล่เฟดเก็บขอบ ผมไถขยี้ขยี้แบบนี้ไม่เกิน 2 นิ้วนะครับ สำหรับหัวน้องนี้ เกณฑ์ไกด์ไลน์เส้นขาวๆนี่นะครับ เราจะขยี้ขึ้นไป ประมาณ 1 นิ้วนะครับ ไม่เกิน 2 นิ้ว ต่อไปขั้นตอนที่ 6 ครับผม ใช้ปัตเตอร์เลียนเบอร์ 0 นะครับ โดยที่ไม่ต้องใส่ฟันรองนะครับ ใช้วิธีขยี้เก็บขอบแบบนี้นะครับ ให้กลมกลืนให้เป็นเฟดเป็นการไล่เฟดนะครับ ขาวนวลกลืนจะเกิดขึ้นมานะครับ ขยี้เก็บขอบให้ได้นะครับ เส้นขอบดำก็จะหายทันทีจากการขยี้ด้วยเบอร์ 0 ขั้นตอนที่ 7 นะครับ ใช้กรรไกรตัดด้านหน้านะครับ เอาไว้ไม่เกิน 1 นิ้วนะครับ ไม่เกิน 1 นิ้ว สุดท้ายคือขั้นตอนที่ 8 นะครับ เก็บรายละเอียดด้วยหวีใหญ่นะครับ และปัตเตอร์เลียน โดยไม่ต้องใส่ฟันรองนะครับ เป็นปัตเตอร์เลียนเบอร์ 0นะครับ ฟันปกตินะครับ เก็บรายละเอียด แบบนี้นะครับ 8 ขั้นตอนการตัดทรงผมนักเรียนง่ายๆนะครับ กับทรงผมเด็ดๆเพชรดีไซน์ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ทรงผมเด็ดๆเพชรดีไซน์ สวัสดีครับ